ครับผม แซลมอนนะยี่สิบบาทนะครับ อันนี้ตำอะไรครับพี่
อันนี้จะตำตำป่าค่ะ
ตำป่านะ
ตำป่าและตำ
อย่าบอกนะพี่นี่คือจะตำป่าในราคายี่สิบบาท
ใช่ค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวมาดูนะ ตำป่าในราคายี่สิบบาทนะครับ เรียบร้อยนะครับผมตำป่านะฮะโอ้ เดี๋ยวต้องดูตอนใส่จานนะครับ มีไหลบัวด้วยนะครับ มีอะไรต้องถามพี่จ๋าอ้อมก่อนว่าคือมีคนคอมเมนต์มาเยอะนะพี่
ครับ
ขายเอาชื่อเสียงหรือเปล่ายี่สิบบาท
อ๋อไม่ใช่ครับชื่อเสียงมีอยู่แล้วครับ
ครับผม
ชื่อเสียงมีแล้วเพราะว่าผมตัวผมเองก็เป็นอดีตผู้ตัดสินไทยลีก
อ่าเออโอเคเดี๋ยว สวัสดีนะครับตะลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่สัตหีบนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าร้าน สาวจันทร์ตำแซ่บนัวนะครับ พิกัดที่ สุขุมวิทสี่สิบห้านะซอยสี่สิบห้านะครับขับรถเข้ามานะฮะประมาณ ห้าร้อยเมตรนะครับผมร้านจะอยู่ซ้ายมือนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านในกันนะครับ ร้านนี้ก็จะมีทั้งเมนู ส้มตำแล้วก็ยำนะครับยำนี่ก็ในราคายี่สิบบาทนะฮะทุกอย่างนะครับ ร้าน เปิด ตั้งแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ผมมาแต่เช้าเลยนะครับ พี่จันนะครับสวัสดีพี่จันครับผม
สวัสดีค่ะ
ผมเจอกันอีกแล้วนะครับ <laughs> นะฮะ แล้วก็พี่จ่าอ้อมไหนพี่จ่าอ้อมสวัสดีครับผมครับผม
เจอกันอีกแล้วนะคะ
ครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาชิมยำยี่สิบนะครับ อ่า ที่ร้านก็จะมีนะฮะมี ครับผมมีไก่ย่างนะครับผมมี ปลาดุกนะครับ นะฮะ ด้านนี้นะครับผมไก่ย่างเขาจะย่างขึ้นใหม่ๆเลยนะครับผมให้ดูนะครับ นี่นะฮะ โอ้
เพิ่งลงยังไม่
เพิ่งลงเลยนะครับร้านเพิ่งเปิดนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นพ่อค้าสุดหล่อนะฮะเป็นมือยำนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม <laughs> ครับผม ด้านนี้ก็จะเป็น ยำ
รอที่นะคะ
ลาบน้ำตกนะฮะ เป็นวัตถุดิบทางร้านนะครับทุกคนนะครับ
พี่บิวไปหมดแล้วเนาะ พี่บิวไปหมดหรือยังคะ
นี่นะฮะ
ยัง ยังไม่หมด
ลูกค้าเขาเยอะนะครับที่ร้านนี้นะครับ นี่นะให้ดูบรรยากาศทางหน้าร้านนะครับ
ข้าวเหนียวไหมคะ
ที่จ่าอ้อมนะครับ
ทานนี้นะครับ โอเคครับได้
นี่ฮะ
กระดาษด้านใน
ลูกค้ามาถึงก็มาดู เมนูได้เลยนะครับเมนูเขามีเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นตำไทยตำปูปลาร้านะครับ ถ้าเป็น อ่าราคาส้มตำแบบนี้ก็จะอยู่ที่ ราคาที่สี่สิบบาทนะครับ จะไปถึงตำถาดนะตำถาดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วเขาก็จะมีเมนูยำทุกอย่าง ยี่สิบบาทนะครับ ครับผมลูกค้ามาถึงก็ดูเมนูได้เลยนะครับ
คอหมูย่างน่าทานนะคะ
นี่นะฮะ โอ้นี่คือย่างขึ้นมาใหม่ๆเลยนะฮะเป็นคอหมูย่างนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม นี่ตัวนี้อะไรครับเนี่ย
ตับหวานครับผม
ตับหวานนะครับอันนี้กี่บาทครับเนี่ย
ห้าสิบครับ
ห้าสิบนะครับ
ไปรัดมาโนอยู่ดิ
วันนี้บรรยากาศดีเลยนะฝนไม่ตกนะครับ หลังจากที่ <laughs> คลิปที่แล้วเรามาฝนตกนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ ร้านนี้จะอยู่ที่สุขุมวิทซอยสี่สิบห้านะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งกลับบ้านใช่ไหมครับ
กลับบ้านครับ
โทษนะคะ
ร้านนี้เขาก็จะเป็น แผนก ยำยี่สิบนะครับผมแล้วก็น้ำตกลาบอะไรประมาณนี้นะครับพี่จันก็จะเป็น คนส้มตำส้มตำนะครับ ลูกค้าเขาเยอะนะครับที่ร้านนี้ นี่พี่จ๋าพี่จ๋าอ้อมนะครับ
ครับผม
นี่ต้องต้องถามพี่จ๋าอ้อมก่อนว่าคือมีคนคอมเมนต์มาเยอะนะพี่
ครับ
ขายเอาชื่อเสียงหรือเปล่ายี่สิบบาท
อ๋อไม่ใช่ครับชื่อเสียงมีอยู่แล้วครับ
ครับผม
ชื่อเสียงมีอยู่แล้วเพราะว่าผมตัวผมเองก็เป็นอดีตผู้ตัดสินไทยลีก
อ่าเออโอเคเดี๋ยวผมถามแล้วพี่เป็นอดีตผู้ตัดสินไทยลีกเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับอ่า
อ่าเป็นไปมายังไงถึงได้มาขายส้มตำครับพี่
ก็อ่าจริงๆเล็งที่ตรงนี้ไว้นานมากแล้วครับแล้วก็พอดีมันมีจังหวะก็ได้มาทำตรงนี้แล้วก็อ่าหลังจากนั้นก็พอดีอยู่ในช่วงโควิด เมื่อเดือนเมษา
ครับ
ก็เลย ปรับแผนในการขายครับก็เลยหันมาขายแค่ยี่สิบบาทครับ
ครับผม ครับผม
ตอนนี้ก็ขายแค่ยี่สิบบาทครับ
ก็ตอนนี้ก็ขายดิบขายดีเลยนะครับ
ก็พอได้ครับพอได้ถือว่าบอกว่าพอได้ดีกว่าครับ
<laughs> ครับผม ครับน้ำปลาร้านี่ก็เป็นสูตรทางร้านเราเลยนะฮะ
สูตรของทางร้านครับสูตรของทางร้านครับ
ครับผม ลูกค้าพี่เขาเยอะมากนะทุกคนนะครับด้านหลังก็จะมีที่จอดรถเยอะเลยนะฮะทุกคน
ครับผม
ครับผมนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูนะ ที่จอดรถด้านหลังนะครับ ถ้าลูกค้าจะมามาไม่ถูกนี่คือจะมายังไงครับพี่
ก็โทรสอบถามได้เลยครับนะครับติดตามจากเพจเอ่อส้มตำสาวจันทร์แซ่บนัวสี่สองได้เลยครับ
ครับผม
ครับผม
ครับ
โทรสอบถามได้เลยครับ
ครับผม
เข้าไม่ยากครับ ไม่อยากเข้าทางอ่าสุขุมวิทสี่สิบห้าแล้วขับตรงมาเรื่อยๆร้านจะอยู่ซ้ายมือครับ
ไม่ยากนะ ครับผม ร้านอยู่ซ้ายมือประมาณห้าร้อยเมตร ถึงพี่ห้าร้อยเมตรนะประมาณนี้นะครับ นี่นะออเดอร์มารัวๆแล้วนะครับ
ขอชื่อด้วยครับ
พี่จันนะมือตำนี่ตำไม่ได้หยุดนะ ตำจนไม่ได้กินข้าวเที่ยงใช่ไหมพี่ <laughs> อันนี้ตำอะไรครับพี่
ตำไหลบัวกุ้งสดค่ะ
ตำไหลบัวกุ้งสดนะฮะ
ราคายี่สิบบาท
อ่ะราคายี่สิบบาทเอง
ใช่ค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวดูว่า
ลูกค้าสั่งยี่สิบบาทเราก็ขายนะคะ
ครับผมเดี๋ยวดูปริมาณยี่สิบบาทนะครับ อันนี้คือ สาวจันทร์สี่สิบสองนี่คือเป็นไปมายังไงครับพี่ เป็นสาขาใช่ไหมครับ
สาขาครับสาขาทำมาทั้งหมดครับทำมาทั้งหมดสี่สิบสองสาขาแล้วครับ
สาขาที่สี่สิบสอง โอ้แสดงว่ามีทั่วประเทศเลยใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ใช่ครับเจ๊งไปแล้วสี่สิบเอ็ดสาขาครับ
โอ้โหครับ
เหลือสาขาเดียวครับ
ครับผม สาขานี้น่าจะอยู่ยาวนะ
<laughs> ยาวๆครับ
ครับผม อันนี้เป็นตำไหลบัวนะในราคายี่สิบบาทนะครับ
ขอพริกเสื้อเขียว
นี่นะเดี๋ยวผมให้ดูนะจ่าอ้อมนะครับ อดีตผู้ตัดสินไทยลีกนะครับผมผันตัวมา ขาย ส้มตำ ขายดิบขายดีเลยนะครับ
สองอย่างหนึ่งร้อยบาทครับ ปลาดุกห้าสิบครับ
นะคะ
เอาปลาดุกตัวนึงนะอ่าอันนี้ก่อนเลย
อันนี้ลูกค้าสั่งทานที่นี่หรือว่ากลับบ้านครับเนี่ย
ทานที่นี่ค่ะ
ทานที่นี่นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับในราคายี่สิบบาทนะ
สักครู่นะพี่
หากินยากนะครับแต่ที่นี่มีนะ อ่า
ที่นี่มีที่มีมีค่ะมีนะ
ครับผมใน
ชื่อพี่อะไรครับ
กุ้งเราจะมีสามตัว
ชื่อตายนะฮะ
อยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง
ครับผมมีกุ้งสามตัวเลยนะครับ ไม่ได้ขายเอาชื่อเสียงนะชื่อเสียงเขามีอยู่แล้วนะครับ <laughs> ขายคือ ร้านค้าอยู่ได้ลูกค้าก็อยู่ได้นะครับ
ต้องค่ะ
ครับผม โอเคนะฮะ ด้านนี้ก็จะเป็นโอ้โห นี่
ต้มแซ่บครับ
ต้มแซ่บต้มแซ่บนะครับ
หญิงว่าไง นะ รับอะไรน้องมา
นี่เป็นตับหวานครับราคายี่สิบบาท
ครับผมอันนี้เป็นตับหวานนะฮะ อันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
ยี่สิบบาท
อย่าบอกนะว่ายี่สิบบาท
ใช่ครับ
โอ้โหครับผม ยี่สิบบาท
อร่อยแซ่บคุ้มราคาแน่นอนครับ
อร่อยแซ่บคุ้มราคานะฮะ
โต๊ะสามสั่งมา
ดูเขาใส่จานนะครับ
มาโอนหน่อย
นี่นะครับผมเป็นยำจานละยี่สิบบาทนะครับ
ไข่เยี่ยวม้า
อันนี้เป็นไข่เยี่ยวม้านะฮะแล้วก็
พี่บิวหันหันใหม่ที่ก่อนที่น้องลบ
แซลมอนนะฮะ
มันขายเลย
ครับผม ที่ร้านนี่คือถ้าเป็นในราคายี่สิบบาทนี่คือจะมีกี่อย่างครับพี่
มีเยอะอยู่นะคะ
ครับ
เยอะเลยครับ
มีหลากหลายเป็นเยอะเยอะมาก
ครับ
มีสองช่องทาง
น่าจะโอ้โหครับผมมีสองหน้าเลยนะครับ
มีสองหน้าค่ะ
น่าจะประมาณสี่สิบห้าสิบรายการเลยนะครับครับผม
ถูกต้องค่ะ
ถ้าลูกค้ามานี่คือ สั่งเต็มตู้นี่คือจ่ายไม่ถึง
ไม่ถึงพัน
สองร้อยไม่ถึงพัน
แต่ที่อื่นกินเป็นพันที่นี่ไม่ถึงนะคะ
ครับผม เรียกได้ว่าเป็นร้าน ส้มตำขวัญใจชาว สัตหีบนะฮะเป็นเข้ามาในซอยนี้
อันนี้ยำกุ้งสดยอดมะพร้าว
มี อันนี้เป็นกุ้งสดยอดมะพร้าวนะครับ
ครับ
นี่นะทุกคนนะครับ
เสิร์ฟโต๊ะสามเลยครับ
เป็นไงคะ กิน ตำกุ้งตำม่อน
เดี๋ยวมาดูพวกนี้กันนะฮะ พวกนี้เป็นอะไรพี่
นี่เป็นตำม่อนค่ะ
ตำ
ตำเซมอนตำปลาเซมอนนะ
ม่อนนะตำแซลมอนนะฮะ ครับผม
พี่บิวม่อนเราไปไหน เอา
เนี่ยนะ อันนี้ก็ในราคา ยี่สิบบาทเนาะลูกค้าสั่งกลับบ้านนะครับ
กระเป๋าไปไหนเราลูกเอ้ยกระเป๋าเก่า นะคะเราจะกู้มั้ง
อันนั้นคือโต๊ะไหนเนี่ย ไม่ใส่ถุงเหรอ
ใส่ถุงอยู่แล้วเนี่ยใส่จานอยู่แล้วเนี่ย แซลมอนยี่สิบบาท
ครับผม ตำแซลมอนนะครับผมยี่สิบบาท
กิน กิน
อันนี้กำลังจะทำเป็นยำอะไรครับ
เป็นยำแซลมอนครับ
ยำแซลมอนนะฮะ
ยัง จานขาดปูปลาร้าบิวอยากขาดยำไข่แมงดา
ลูกค้านี่คือถ้าสั่งกลับบ้านนี่คือห้าอย่างนี้จ่ายได้จ่ายแค่ร้อยเดียวนะ
ใช่ครับ
ได้คุ้มมากนะครับ
บิวขาดยำไข่แมงดา
ได้ได้กินหลายอย่างนะฮะ
โต๊ะหนึ่ง
ครับผม แซลมอนนะยี่สิบบาทนะครับ
เหลืออีก หนึ่งอย่าง เป็นสองที่
คือ
ใช่
ปลาดุกหมดแล้วนะฮะ ถ้าเป็นน่องไก่น่องขายยังไงครับ
เป็นน่องยี่สิบค่ะ
น่องยี่สิบนะ ถ้าเป็นตัวนี้นะครับเป็น
สะโพกสี่สิบจ้ะ
สะโพก สะโพกสี่สิบบาทนะครับ โอเคเดี๋ยวเราขอบุกหลังร้านเลยนะครับ มาดูใกล้ๆเลยนะครับ ซูมลงไปในโคกเลยนะ นี่นะฮะ
ไม่ใช่ใส่ถุงเหรอ
อันนี้อันนี้อันนี้ใส่ถุงหมดแล้ว อันนี้ต้นหนึ่งนะคะ ต้นหนึ่งค่ะปูปลาร้า
ปูปลาร้านะครับผม จานละยี่สิบบาท อันนี้ตำอะไรครับพี่
อันนี้จะตำตำป่าค่ะ
ตำป่านะครับ
ตำป่าและตำปู
อย่าบอกนะพี่นี่คือจะตำป่าในราคายี่สิบบาท
ใช่ค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวมาดูนะ ตำป่าในราคายี่สิบบาทนะครับ
จะมีอะไรบ้างเนาะ
ส่วนมากจะเห็นเป็นยำนะยี่สิบบาทแต่ถ้าเป็นแบบพวกตำพวกอะไรนี่คือยังไม่ค่อยเห็นนะ
ค่ะ
เพราะว่าตำป่าเขาจะใช้พวกของวัตถุดิบอะไรมันจะเยอะนะ แต่ว่าร้านนี้เขาเขามีทุกอย่างเลยนะครับ
ค่ะ ที่จริงอันนี้ออกไป
ลาบเนื้อสุกหรือดิบ พี่ พี่พี่ต่ายครับสุก
น้ำปลาร้าลงไปนะครับ
แมวตับ
น้ำมะขามเปียกนะฮะ
ล้างเสร็จแล้วครับ
เรียบร้อยนะครับผมตำป่านะฮะโอ้โห เดี๋ยวต้องดูตอนใส่จานนะครับ มีไหลบัวด้วยนะครับ มีอะไรนะฮะมี
มียอดมะพร้าว
มียอดมะพร้าวนะครับ
มีหอยด้วยนะหอย
ครับผม ครับผมนี่นะหอยเชอรี่นะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผม ยี่สิบบาท
จริง
โอเคนะพี่จันนะครับ
โอเค
นี่นะเป็นคอหมูย่างนะที่เขาเตรียมมานะครับ อันนี้เป็นอะไรครับ
เป็นลาบเนื้อครับ
ลาบเนื้อนะเป็นลาบสุกนะครับ
ลาบสุกครับ
ครับ เป็นเนื้อหมูนะ
เป็นเนื้อ
เนื้อเลยนะครับอ๋อครับครับ
ใช่ครับ
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาหกสิบบาทครับ
หกสิบบาทนะ
ใช่ครับ
นี่วันนี้เราบุกถึงในครัวเลยนะครับ <laughs> ลาบเนื้อนะหกสิบบาท อันนี้ลูกค้าสั่งกลับบ้านนะครับ
สั่งกลับบ้านครับ
ครับผม อ่าโอเคนะครับพี่จ่าแล้วก็พี่จันนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับพี่นะ
ครับผม ครับผม
ก็ฝากร้านหน่อยครับใครที่จะมาร้านเรานะครับ
ครับ ก็ร้านส้มตำสาวจันทร์แซ่บนัวสี่สองนะครับ เปิดทุกวันอ่าหยุดทุกวันจันทร์นะครับ
ครับผม
เปิดร้านตั้งแต่ สิบโมงถึงสิบอ่าหนึ่งทุ่ม
ครับ
ครับผม อยู่ในซอยสุขุมวิทสี่สิบห้านะครับ ขับรถตรงเข้ามาประมาณอ่าห้าร้อยเมตร เลยโรงแรมสคสเข้ามานะครับ ก่อนถึงก่อนถึงแยกต้นมะขาม ก็คือ
ครับผม
จะถึงร้านเราเลยค่ะ
ครับนี่นะฮะเจอพี่จันนะฮะแม่ค้า
ร้านอยู่ซ้ายมือ ครับผม
น่ารักนะครับ แล้วก็พี่จ๋าก็น่ารักบริการดีมากนะครับ
ครับผม
อ่าบริการบรรยากาศร้านก็ถือว่าดีมากเลยนะครับแล้ว
ครับผม
รสชาติโอเคเนาะรสชาติโอเค
ก็ลูกค้า โอเคเลยครับรสชาติดีมากเลยนะครับ แล้วก็ลูกค้าที่จะโทรมาสั่งล่วงหน้าหรือว่าอ่าโทรมาถาม
ครับ
ใครที่มาไม่ถูกก็โทรมาถามได้นะครับครับผม
ใช่ใครที่มาไม่ถูกก็โทรมาถามทางได้นะครับเอ่อ
ครับผม
เบอร์จะมีอยู่สามเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด เก้า สอง ห้า สอง ห้า แปด แปด สอง แล้วก็ ศูนย์ แปด สาม ห้า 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 สี่ ห้า ห้า เก้า ครับ
ครับผมโอเคมากขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
ค่ะขอบคุณ
ผมขอบคุณทุกคน
ครับผม
ค่ะฝากร้านด้วยนะคะ
นะครับ
ครับขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับผมนี่อ่ะเดี๋ยวขอเข้ากล้องกับพี่หน่อย
ครับ
อ่ะโอเคนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะร้าน ส้มตำสาวจันทร์แซ่บนัวนะครับผมพิกัดที่ อ่าสัตหีบนะครับขับรถมาจากทางพัทยานะครับผม อ่าซอยสี่สิบห้านะครับสุขุมวิทสี่สิบห้าตีเข้ามาประมาณห้าร้อยเมตรร้านจะอยู่ซ้ายมือนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามคลิปเราจนจบก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม
ค่ะ
ครับ